ค่ะก็ขอสวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งนะคะ วันนี้คุณครูก็จะได้มาสอนในรายวิชาสุขศึกษาและพละศึกษา เรื่องการปฏิบัติตนเมื่อมีอาการเจ็บป่วยนะคะ การปฏิบัติตนเมื่อมีอาการเจ็บป่วย ก็จะมีตัวชี้วัด หนึ่ง บอกอาการเจ็บป่วยที่เกิดขึ้นกับตนเอง สอง ปฏิบัติตนตามคำแนะนำเมื่อมีอาการเจ็บป่วย การป้องกันการเจ็บป่วยด้วยโรคต่างๆ นอกจากจะต้องดูแลรักษาสุขภาพให้แข็งแรงแล้ว เรายังต้องรู้จักป้องกันตนเอง ไม่ให้เจ็บป่วยด้วยโรคต่างๆ ด้วยการปฏิบัติดังนี้ หนึ่ง รักษาความสะอาดของร่างกาย และอวัยวะต่างๆอยู่เสมอ เช่น อาบน้ำทุกวัน ล้างมือให้สะอาด อย่างถูกวิธี เพื่อป้องกันเชื้อโรคเข้าสู่ร่างกายนะคะ สอง สวมใส่เสื้อผ้า ถุงเท้า รองเท้า และของใช้ที่สะอาด จะช่วยป้องกันเชื้อโรค สาม ไม่ใช้ของใช้ส่วนตัว เช่น เสื้อผ้า ผ้าเช็ดหน้า ผ้าเช็ดตัว หวี แปรงสีฟัน และของใช้อื่นๆ ร่วมกับผู้อื่น ช่วยให้ปลอดภัยจากโรคติดต่อ สี่ ใช้ผ้าเช็ดหน้า ปิดปาก ปิดจมูก เวลาไอหรือจาม และสวมหน้ากากอนามัย เมื่อต้องเข้าไปอยู่ในที่ชุมชน ขณะมีโรคระบาด เพื่อป้องกันการได้รับเชื้อโรค ห้า ไม่คลุกคลีกับผู้ที่เจ็บป่วยด้วยโรคที่ติดต่อกันได้ เช่น โรคไข้หวัด โรคตาแดง เพราะอาจทำให้ติดโรคได้ หก ดูแลรักษาความสะอาด ห้องนอน ห้องครัว และห้องน้ำอยู่เสมอ ทำให้ปลอดภัยจากเชื้อโรค เจ็ด ป้องกันตนเองไม่ให้ถูกยุงกัด และทำลายแหล่งเพาะพันธุ์ยุงอยู่เสมอ เช่น นอนกางมุ้ง ใช้ดินกลบหล่อหลุมบ่อ ใส่เกลือหรือใส่ทรายอะเบทในภาชนะที่มีน้ำขัง เพื่อป้องกันยุงลายวางไข่นะคะ ดังภาพการใส่ทรายอะเบทหรือเกลือในน้ำที่ขาตู้กับข้าวนะคะ แปด ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ และพักผ่อนอย่างเพียงพอ ทำให้ร่างกายแข็งแรง เก้า เมื่อบาดเจ็บต้องแจ้งให้พ่อแม่ผู้ปกครองหรือครูทราบ เพื่อช่วยเหลือหรือพาไปพบแพทย์นะคะ สิบ ทำจิตใจให้ร่าเริงแจ่มใสอยู่เสมอ การเล่นกับเพื่อนทำให้จิตใจแจ่มใสค่ะ อ้าว สำหรับในวันนี้คุณครูก็มีเท่านี้นะคะ นักเรียนสามารถศึกษาเพิ่มเติมได้ในหนังสือเรียน หน้าที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะคะ ส่วนภาระงานในวันนี้ให้นักเรียนทำงานหน้า ห้าสิบห้า และหน้า ห้าสิบเจ็ด นะคะ อันนี้ก็จะเป็นหน้า ห้าสิบห้า นะคะ ข้อที่หนึ่ง ให้นักเรียนเขียนเครื่องหมายถูกลงในวงกลมหน้าข้อความที่เป็นการป้องกันตนเอง ไม่ให้เจ็บป่วยด้วยโรคต่างๆ และเขียนเครื่องหมายกากบาทลงในวงกลม หน้าข้อความที่ไม่ใช่การป้องกันตนเอง ไม่ให้เจ็บป่วยด้วยโรคนะคะ นักเรียนก็ทำเครื่องหมายลงไป ส่วนข้อที่สอง นักเรียนสำรวจอาการเจ็บป่วยที่ตนเองเคยเป็น หรือไม่เคยเป็น โดยเขียนเครื่องหมายถูกลงในสี่เหลี่ยมนะคะ ในตารางเนาะ จากนั้นสนทนาแลกเปลี่ยนนะคะ ต่อไปก็จะเป็นหน้าที่ ห้าสิบเจ็ด นะคะ นักเรียนเขียนเครื่องหมายถูกลงในสี่เหลี่ยม หน้าข้อความที่ควรปฏิบัติเมื่อมีอาการเจ็บป่วย และเขียนเครื่องหมายกากบาทลงในตารางหน้าข้อความที่ไม่ควรปฏิบัติเมื่อมีอาการเจ็บป่วยนะคะ ค่ะ สำหรับในวันนี้คุณครูก็มีเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ พบกันใหม่ค่ะ